เป็นเพราะผู้หญิงไม่เก่งเทคโนโลยีหรือเปล่า งานด้านไอทีวิศวะคอมพิวเตอร์ รวมทั้งช่างเทคนิคประเภทต่างๆ จึงแทบจะถูกผูกขาดโดยผู้ชาย แม้ปัจจุบันจะเกิดนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทุ่นแรง ไม่ต้องใช้กำลังมาก สามารถทำงานในร่มได้ และไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย หากสัดส่วนของผู้หญิงในสายงานไอทีคณิตและวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้มีมากขึ้นจนน่าพอใจ รวมถึงตัวเลขสถิติผู้หญิงที่ดำรงตำแหน่งผู้นำระดับกลางถึงระดับสูงก็มีเพียง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์และลดลงรายปี
ถึงแม้ในระยะหลังนะคะหน่วยงานองค์กรต่างๆ แต่ละวงการเขาจะเปิดโอกาสเปิดรับความสามารถให้กับผู้หญิงมากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามันยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างจำนวนแรงงานของทั้งสองเพศอยู่นะคะ ยิ่งล่าสุดเขามีผลสำรวจค่ะว่าการเข้ามาของ AI นั้นอาจจะมา disrupt หน้าที่การงานของผู้หญิงมากกว่าค่ะ แน่นอนอาชีพของพวกเธอถูกท้าทายค่ะ แต่ในมุมกลับกัน CEO ระดับท็อปของโลกหลายคนเขาให้มุมมองที่แตกต่างเขาบอกว่า AI เนี่ยอาจจะมาเป็นเครื่องมือเป็นกลไกในการเอื้อให้ผู้หญิงได้ขยับบทบาทสู่การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นก็ได้ แล้วก็เปิดโอกาสสู่สายงานการเติบโตของผู้หญิงค่ะ
อาชีพที่เสี่ยงต่อการถูกแทนที่โดย AI คือพนักงานออฟฟิศ เจ้าหน้าที่ธุรการ ผู้ปฏิบัติงานด้านเทคนิค งานบริการชุมชน ซึ่งมีพนักงานส่วนมากเป็นผู้หญิง หากการศึกษาจาก University of Cambridge พบ ผู้หญิงทำคะแนนโดยเฉลี่ยสูงกว่าผู้ชายในเรื่องการรับรู้ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หมายความว่า ผู้หญิงมีแนวโน้มเข้าใจความคิด ความรู้สึกของผู้บริโภคได้มากกว่า และสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นต่อยอดความต้องการทางตลาดได้ยิ่งฟังก์ชันเบื้องต้นส่วนใหญ่ของ Generative AI มุ่งเน้นไปที่งานด้าน Marketing และบริการลูกค้าที่ถูกรับผิดชอบโดยผู้หญิง จึงยิ่งเปิดโอกาสให้พวกเธอแสดงจุดแข็ง ดึงปัญญาประดิษฐ์ transform ส่วนงานของตัวเองได้ มิรามูรติ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีของ OpenAI เมแกน สมิธ อดีตผู้บริหารของ Google หรือเชอริล แซนเบิร์ก อดีตประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ Facebook ล้วนให้ความเห็นว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน AI แต่ผู้หญิงมีแนวโน้มมากกว่าผู้ชายในการนำ AI มาช่วยสร้าง แก้ไขหรือสรุปเนื้อหา สาวๆ เกือบ40%เผยว่า เธอเริ่มนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้แล้วกับงานออกแบบกราฟิก สร้างรูปภาพและวิดีโอ โดย1 ใน 4 ระบุ สิ่งนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจ ความได้เปรียบในการแข่งขัน และค่าจ้างที่สูงขึ้นเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้แสดงความสามารถ ส่งผลต่อการสร้างงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมากกว่า 10%
แค่เห็นปลายเสื้อเราก็สามารถสืบได้แล้วว่าเขาคือใคร <laughs> ไม่เก่งตรงไหน
ใช่ ผู้หญิงก็มีคนเรียน
โคนัน
com sci นะคะ คนที่เรียนแบบเขียนอย่าง
ใช่ พี่พิกเซล
ใช่ค่ะอย่างสมาชิกในวงเราอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เรียนแบบเขียนโปรแกรมแล้วก็
ใช
คือมี่เทคโนโลยีอะไรสามารถพุ่งตรงไปหาน้องพิกเซลได้เลยค่ะ แบบถามได้ห่มดเฮ้ยทำไมเครื่องฉันเป็นอย่างนี้นะ
ใช
หรือแบบว่าทำเอ้ยตรงนี้ของโซเชียลนี้ทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ น้องสามารถตอบได้หมดค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องคนเดียวด้วยที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ในวงมันช่วยกันได้เยอะหนูว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศวัย มันขึ้นอยู่กับความสนใจมากกว่า แล้วก็เทคโนโลยีสมัยนี้มันทำออกมาให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้แบบง่ายมากๆ
การขาดสมดุลของผู้หญิงในองค์กร มีส่วนทำให้ขาดมุมมองและพลังสร้างสรรค์จากเพศหญิงต่อการพัฒนาและการใช้เทคโนโลยีไปอย่างน่าเสียดาย การสร้างทัศนคติเชิงบวก ลดความเชื่อที่ว่าผู้หญิงไม่เก่งเทคโนโลยี เพื่อให้พวกเธอได้พิสูจน์ตัวเอง ว่าเทคโนโลยีไม่ใช่สิ่งผูกขาดทางเพศ จึงน่าจะเป็นนโยบายสำคัญสำหรับการก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมดิจิทัลใหม่ ที่องค์กรไม่ควรมองข้าม ชุดาลิมกมลธรรม ไทย PBS รายงาน